สวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับที่กำลังใช้เครื่องตัดหญ้ากันอยู่ทุกคนพี่น้อง วันนี้หิ่งห้อยอีสานจะพามา ทำการเปลี่ยนบูทนะครับเปลี่ยนบูทของแกนก้านตัดหญ้าพี่น้อง แกนก้านตัดหญ้าเหมือนกันครับ4 จังหวะ2 จังหวะก็เหมือนกันนะครับก็มีบูทเหมือนกัน ถอดแบบเดียวกันพี่น้อง มาเปลี่ยนกันนะครับทำไมถึงเปลี่ยนพี่น้องเวลาเราตัดหญ้า มันจะมีอาการ พี่น้องสั่นสะเทือน นะครับ ใบตัดหญ้าพี่น้อง ถ้าบูทมันไม่ดีนะครับ ถ้าใบมันเล็กๆปานกลางๆใบเล็กลง ก็จะทำให้ ตัดนิ่งอยู่พี่น้อง ก็ปกติ สั่นนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้า ใบใหญ่นะครับใบใหญ่ออกไปหน่อยซื้อมาใหม่อย่างเงี้ย มันจะแกว่งนะครับมันจะแกว่งเพราะว่าใบมันใหญ่ ความเหวี่ยงของใบมันหนักไปก็ ทำให้แกว่งเพราะว่า บูทข้างในพี่น้องบูทข้างในมันสึก นะครับมันไม่แน่น บูทข้างใน มันโยกเยกได้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้ แกว่งหน่อยนะครับ มิฉะนั้นเราก็มาเปลี่ยนพี่น้อง จะพาพี่น้องมาเปลี่ยนว่าเปลี่ยนยังไง เอาออกแบบไหนนะครับแล้วก็ประกอบเข้า พาพี่น้องมาทำนะครับมาทำด้วยกันพี่น้องที่มีเครื่องตัดหญ้า ทำที่บ้านเราทำแบบบ้านๆนะครับพี่น้อง มาดูกัน แล้วก็มาลื้อกันเลยครับพี่น้อง เราก็มาถอดน็อตตัวนี้ก่อนพี่น้องนะครับถอดออก ตัวนี้ด้วยนะครับ
อย่าไป ใส่ปากนะมันกินไม่ได้นะ จะตายนะอย่ากินนะ ไม่ใช่อาหาร
ครับ ก็ยกขึ้นเลยครับ ถอดออกมาเลยอย่างนี้ครับ ออกไปเลย ครับ ตัวนี้ก็ ถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้ครับตัวนี้ ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องมาถอด หัวเกียร์ด้วยครับ หัวเกียร์ก็ต้อง ถอดออกไปเลย
ร้องเพลง
เราก็มาถอดออกเลยครับ
ร้องดังๆ
ออกมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาถอดแกนนะครับ สุดท้ายครับสุดท้ายเราต้องมาถอด กระบอก ตัวดุมคาร์ดนี่ออกครับ ตัวนี้นะครับเราต้องเอากิ๊บออก ครับมันจะมี ปิ้นล็อกเหมือนเดิมครับ อยู่ข้างใน กดปิ้นล็อก ให้ปิ้นล็อกออกแล้วมันจะถอดได้นะครับ เราต้องใช้คีมปากแหลม ครับกดเข้านะครับคีมกดเข้า ปากแหลมพี่น้อง เราก็มาเอาออกตัวนี้ นะครับ นี่ เราจะเห็นมองเห็นเนี่ยนะครับที่ นะครับตรงนี้ เราจะ เอาปากคีมลง ล็อกของปิ้นล็อกนะครับ อย่างนี้ ออกมาแล้วครับพี่น้อง ออกยากครับออกยาก ปากคีมไม่ค่อยดีครับ กดออกยาก ตอนนี้ก็ออกมาแล้วครับถอดออกมาเลยนะครับ อย่างนี้พี่น้อง ถอดออกมา เราก็มาดู นะครับ จะมองเห็นนะครับมองเห็นบูทตัวเก่ามันตัวเดิม แล้วก็มาทำการถอดเลยครับถอดบูท วิธีเราจะเอาบูทออกพี่น้อง เราต้องมีเหล็ก แข็งนะครับเหล็กเหนียวอย่างนี้อันนี้เป็นเหล็ก
ได้ให้ปลามันจะหมดไหมเหรอไม่กลัว
แกนเก่า ของเครื่องตัดหญ้านะครับ ของเก่าเราเอาไว้เพื่อ มาใช้อย่างนี้นะครับพี่น้อง มันแข็งดีมันเหนียวดีนะครับ แล้วก็มา เอาน็อต เข้า หรือว่าจะ มีแหวนอะไรมาเชื่อมติดก็ได้ครับ
แต่งหน้าเอา
อย่างนี้นะครับ
ราคาหมา
แล้วตัวนี้จะเข้าไปรูบูทพอดี
แต่งหน้าเอาปัก
ตัวนี้จะกระแทกกับลูกยางของบูท นะครับก็เสียบเข้าไปอย่างนี้พี่น้อง
มึงเอาไว้นะแต่งหน้าไว้
เสียบเข้าไป เนี่ย
เก็บไว้
ถึงแล้วเราก็กระแทกเลย ดันออกไปเลยครับ
ไม่ใช่
เนี่ยดันออกไปเลย
ไว้น่ะมันอยู่ที่ดินน่ะ
มันจะออกไปเลยครับ
เนี่ยเอาเหยียบ
นี่อย่างนี้ นะครับ
นี่ไหมโมเมนต์นั่นแต่งหน้าบ่เนี่ยบ่เอาบ่เนี่ย
น่าออกไปแล้วออกไปแล้วครับ
ไม่เอาเหรอเนี่ย
เนี่ย ถ้าเราไม่มีเหล็ก แกนเก่าอย่างนี้ถ้าไม่มี ไม้แข็งๆให้มันตรงๆหน่อยก็ได้ครับหรือว่าจะเอา พวก มีแป๊บอย่างนี้ก็ได้ครับแป๊บเหล็ก ให้มันตรงๆนะครับอันนี้แป๊บ4 หุนเล็กกว่าตัวนี้มัน6 หุน จะใหญ่อันนี้เล็กกว่านะครับ ก็ มันใส่ได้ครับก็เอาเข้าไปเลย นี่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันเล็กกว่านะครับ นี่เข้าได้ จะไป กระแทกลูกยางเลยนะครับ เนี่ย ถ้าไม่ออก แล้วก็ทำการ กระแทก เอาไม้วางก่อนอย่างนี้ นะครับเราก็กดลงนะครับ กดกระแทกลงไปเลย ครับ เหลือประมาณแค่นี้พี่น้อง นะบูชจะรวมตัวกันอยู่ข้างบน เดี๋ยวก็ทะลักออกมาหมดแล้วนะครับ นี่กะประมาณแล้ว นี่ไง อีกนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมต้องเอาตัวยาวครับ เหล็กตัวนี้ยาวกว่า นะครับ ตัวนี้ยาวกว่าต้องเอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ดันออก ออกยากครับแน่นเหมือนกัน บางทีก็อาจจะมีสนิม กระเด็นออกไปแล้วหนึ่งอันครับ อะไรบูท เศษบูทครับ ออกมาแล้ว นี่ แกนของบูทที่อยู่ข้างในลูกยาง ครับกระเด็นออกมาก่อน ตัวนี้นะครับ เหลือลูกยางครับเดี๋ยวจะออกมา จะออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ไง ครับ จะออกมาแล้ว นะครับ หนึ่งตัวออกไปแล้ว สองตัว สาม สี่ห้า ออกหมดแล้วครับห้าตัวมีห้าตัว ครับ มี5ตัว หมดแล้ว ก็ มันก็อย่างว่าครับมันเก่านะครับ มันก็หลุดออกครับพี่น้อง ไม่ค่อยดี แกน เปลี่ยนใหม่เลยครับพี่น้อง มีอยู่5ตัวครับส่วนนี้มีอยู่5ตัวปกติเขาจะใส่มา6ตัวนะ อันนี้มี5ตัว ตัวที่5ไม่รู้ว่าหายไปไหนกระเด็นหายไปเลย ก็มี นี่ก็5ตัวซื้อมา5ตัว นะครับ เนี่ยพี่น้อง มันออกยากครับโดยตัวนี้กระแทกยังออกยากเลยตัวนี้นะครับ เนี่ยก้านนี้ออกยากมาก บางตัวก็ออกง่ายๆครับอันนี้มันเหนียวติดแน่นเลย เหล็กแข็งยังกระแทกไม่ออก นะครับ ถ้าไม่ได้ไอ้ตัวช่วย แป๊บตัวนี้ คงยากนะครับวันนี้ เพราะว่าแป๊บตัวนี้พอดี4หุน ตัวนี้6หุนลงมันเข้ากันได้นะครับ พี่น้องถ้าไม่มี เหล็กอย่างนั้นก็เอา แป๊บอย่างนี้ดันออกเลยนะครับจะออกง่ายมันแข็งดีนะครับแต่เวลาประกอบเราต้อง ใช้เหล็ก นี่แหละครับเหล็กเส้น ของแกนเก่านี่แหละครับมันแข็งดี นะครับเรามาใส่แหวนอย่างนี้ มันมีใส่น็อตจับแล้วก็เอาแหวน หรือจะเชื่อมก็ได้ครับ อย่างนี้ ดันเข้าไปตัวนี้จะไปดันลูกยางบูทเข้าไปเลย นะครับตัวข้างนี้ก็จะเข้าไปในแกนของบูท ดันเข้าไป เอาพี่น้องมาทำกัน ประกอบกันเลยครับ ก่อนจะใส่แล้วก็ต้อง มาขีดระยะนะครับ กะระยะว่ามันมี5ตัวแล้วก็ต้องกะระยะ5ขีดนะครับ ก็1ขีด2ขีดกะไปเลย3 4 5นี่เป็นลง5ตัวตัวนี้5ตัว นะครับ พอเรากะระยะ นี่ครับ แล้วเราก็ จะเอาบูทลงใส่ระยะพอดี นะครับ โดยตัวแรกผมจะเอาเข้า เข้าทางด้าน หัวเกียร์ก่อนครับมันจะใกล้ๆเข้าง่ายดีนะครับตัวแรก ต้องเสริม น้ำมันสักหน่อยพี่น้อง ใส่น้ำมันสักหน่อย เพื่อความลื่น ก็ดันเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็แน่นแน่นมากครับ แต่ว่าตัวนี้เราต้องหมายด้วยนะครับว่า แหวนกระเด็น ว่าเราจะเอาเข้าไปประมาณขีด นี้แล้วก็กะระยะ แล้วก็หมาย เอายาง เนี่ยครับยางรัดนี่แหละ นะครับหมายก่อน ถ้าไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่ามันอยู่มุมไหนอยู่จุดไหน นะครับ พอประมาณได้รู้นะครับแล้วก็เอาเข้าไปเลย โอ้เข้ายากเลย เลยไปนิดหน่อยนะเลยไปนิดหน่อย อาศัยน้ำมันนี่แหละครับ เข้ายากเข้ายาก ต้องอาศัย เราต้องถอยยางตัวนี้คืนมาก่อนครับ ที่เรากะระยะ อยู่ตัวมุมนี้ นะครับ แล้วก็ถอย ยางรัดเรา ออกมา อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ระยะจะพอดี ต้องอาศัยชิมล็อกครับ เพราะว่ามือ โดนน้ำมันมันลื่น ใส่ชิมล็อกกด ช่วย นะครับ ผลักเข้าไปอย่างนี้ แน่น <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ ใกล้แล้วครับ พอดีเราจะมาเอาตรงที่ เรารัดยางไว้พอดี ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง พอดีกับระยะวัดกะนะครับ เราจะมาใส่ตัวที่สามกัน ต้องใส่น้ำมันลื่น ทุกตัวครับถ้าอย่างนั้นมันจะเข้ายาก ได้พอดีครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายพี่น้อง ระยะตัวสุดท้ายก็ อยู่มุมนี้ ก็อยู่มุมนี้ นะครับ แล้วก็เอายางมารัดไว้เลย เข้าเหมือนเดิม ไม่เข้า ต้องอาศัยคีมล็อกเหมือนเดิมครับ ถ้าอย่างนั้นไม่เข้าเลยมันแน่นครับ แน่นจริงๆ ต้องดูยางด้วยนะครับว่าไม่ให้มันพอดี พอดี โอเคครับ อย่างนี้นะครับเวลาเราประกอบ ถ้าไม่มีเหล็กตัวนี้ก็เอาเหล็ก อะไรก็ได้ขอให้มันแข็งหน่อยกลมๆอย่างนี้ครับแล้วก็มาใส่บา แหวนใส่แหวนเชื่อมใส่นะครับ ได้แล้วครับ นี่แค่นี้ก็จบนะครับ แล้วก็ได้บุตรตัวใหม่ครับ ก็ไปใส่ทำงานกันได้เลยพี่น้อง เสร็จแล้วก็มาประกอบ กันเลยนะครับ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย เข้าไป แล้วก็ล็อกเลย กลับเข้าที่ หาตัวช่วยก่อน แล้วก็กดเข้าเหมือนเดิมเข้าไปครับเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็ ใช้ ไขควงแบนทิ่มลงไปด้วยมันจะช่วยลงนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดอีก นี่ ได้พอดี ครับได้พอดี ครับแล้วก็ไปใส่ จัด ก่อนจะใส่แกนนะครับ สุดท้ายเราก็มาใส่ จระบีกัน ชโลมหน่อยนะครับให้มัน ลื่นนะครับ ชโลมเลยพี่น้อง ชโลมไปเลย จระบีใส่เบอร์2จะดีครับ ชโลมจระบีให้ ทั่ว ครับมันจะลื่นดีเพราะว่า บุตรใหม่ นะครับบุตรใหม่ยังไม่มี จระบีนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปเลยตามรู นี่นะครับ ตามรูบูทนี่แหละ ครับ กดเข้าไปครับ ได้ที่ พี่น้อง นะครับ เรียบร้อยนะครับ วันนี้ เปลือง สบู่เปลือง น้ำมันล้างหน่อยครับ เลอะหมดเลย นะครับ ขอขอบคุณครับพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะครับ ให้พี่น้องเอาไปทำกันนะครับทำบ้านๆอย่างนี้นะครับ ทำกันเอง ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันมาตลอด สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ